สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับช่องบ่าวสารคามคือเก่าครับ พามาเก็บเห็ดยามมื้อเว็นครับผม มื้อคืนนี้บ่ได้ไป มื้อคืนนี้แห้งครับ หลังจากไต่มาหลายคืนครับ โอ้ แห้ง แห้งเลย นี่ครับ งามๆ เห็ดละโงกอีกดอกหนึ่งงามๆ กำลังออกหลายครับ ดอกเห็ดละโงกทั้งบ้านเม็กดำ อำเภอพยัคฆ์ จังหวัดมหาสารคามนี่ ดอกน้อยๆ ครับ บ่ใหญ่ปานใด อีกจุ่มหนึ่ง อันนี้เป็นไข่ กำลังแตก นี่ผมนะ เห็นบ่ สามไข่ครับ แตกขึ้นมา นี่ เลี้ยงอุ้ยหุย เอ๊ะ สี่ไข่พี่น้อง แนวงัดก็บ่ได้เอามา สี่ มันสี่ ห้า ห้าอยู่หม่องเดียว หก หกไข่อยู่หม่องเดียว โอ้ย คันแม่นขึ้นมานี่ คือถมไว้ก่อนเหรอ นี่ หมานแท้ มาเด้อ มาเก็บเห็ดนำบ่าวสารคามครับ วันนี้สิพามาเลาะเบิ่งยามมื้อเว็น อันนี้บรรยากาศยามมื้อเช้า ไฮ่นา ออกอยู่ไฮ่นา หม่องป่าเก่าครับ มันออกป่าเก่า หม่องมันเคยออก ไปใส่กะต่าก่อน พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งยามเว็น พากันเบิ่งแต่ยามมื้อคืนแล้ว อยู่บ่เห็นบรรยากาศของป่า กะต่าก็ขาดเพราะกะต่า เฮ้ย มื้อนี้สิได้เต็มตาบ่ มาลุ้นกันพี่น้อง ท่านผู้ชม พี่น้อง ในที่สุดเราก็มีคู่แล้วครับ <laughs> โอ้ย ในที่สุดเราก็มีคู่แล้ว เห็ดละโงกเด้ บ่แม่นบ่าวสารคาม เบิ่งเห็ดดอกเห็ดละโงกทางบ้านพวกผมดู ยังแม่นมาดอกน้อยดอกจิตครับ <laughs> ทั้งภูเขาทางอื่นเขามีแต่ดอกส่ำกำปั้นนะ นี่ดอกส่ำไม้ขีดไฟเอาโลด ไปตื่มกัน ไอ้เนี่ย โอ้ โอ้ หมกย่างหมานเลยตัวนี้ ได้อยู่ป่านี่บ่ครับ
แม่น
โอ้ คือหาหมานแท้ <laughs>
มาแต่เหิง
แม่ ออกอย่างหมาน เซียนนะครับ
<laughs>
ยังมามื้อเช้านี่บ่
แม่น เอาเด้ มายังหมู่เพิ่นจะว่าได้หลายหรอแม่ ผู้เพิ่นมาแต่เช้านี่แหม
ปาด
ได้หลายหลาย เพิ่นมาตี 3 เพิ่นมาไต่เพิ่นกะตา
ครับ
เพิ่นจะว่าเพิ่นกะตาเจ้าของ
ยายอยู่บ้านไหน อยู่บ้านดงบ่
มาแต่เมืองพลแหม
โอ้ คือฮู้จักป่าดี เอา คนอยู่บ้านนะครับ ฮะ มาแต่เมืองพล
มาแต่เมืองพลพุ้นแหม
บ่ ผมมาไต่เมื่อคืนนี้ก็บ่ได้จักดอก
เอา
เขามาอยู่นี่แหล้ว เขามาป่านี่แหล้วบ่ได้ มาบ่สบมั้ง
เพิ่นคือได้หลาย
บ่
เออ เพิ่นว่าเพิ่นมาตี 3 นี่แม่ถามเพิ่น
ครับ มาแต่เมืองพล พี่น้องมาแต่เมืองพลครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ อีกจุ่มหนึ่งงามๆ ครับ พามาเลาะยามเว็น เพราะว่ามื้อคืนนี้บ่ได้มา <laughs> มื้อคืนนี้หลับครับ บ่ตื่น ก็เลยบ่ได้เลาะยามมื้อแลง ก็เลยต้องมาเก็บยามมื้อเว็นให้พี่น้องได้เบิ่ง จุ่มหนึ่งงามๆ ครับ เห็ดละโงก โอ้ย ยายอันนั้นมาจากเมืองพลครับ เมืองพลนี่ อำเภอเมืองพล จังหวัดขอนแก่น เบิ่งหมานกว่าอันเจ้าถิ่นอีก <laughs> โอ้โห หลายคักหลายแน่ สองยายอันนี้พี่น้องที่ผมถ่ายไว้ โอ้ คักหมานคักหมานเนี่ย เห็ดละโงก มีแต่ดอกใหญ่ๆ มาเมื่อคืนนี่บ่พ้อ โอ้ย เสียดายเด้ โอ้ย เมื่อคืนนี่มาบาง 4 ทุ่มแล้ว รอบดึกบ่ได้มาครับ เสียดาย เสียดาย พลาดแล้ว พลาดเมื่อคืนนี้ เห็ดละโงกมันออกน้อยมื้อเด้พี่น้อง 3-4 มื้อก็หมดแล้ว คนก็หลาย แตกบ้านมาจัก 100 200 นี่วะครับ บ่ได้ถ่ายคนให้เบิ่งเนาะ ถ่ายแต่เห็ด เดี๋ยวสิถ่ายคนให้เบิ่งมื้อหลัง คนหลายอีหลี มา
ดีใจถึง
แน่นอน คนหลายโพด
ขอเบิ่งหน่อยจ้ะ
ครับ แน่น้อยเดียว
บ่เอาละ
ท่านผู้ชมครับ ได้น้อยเดียวนึง เฮ็ดลงยูทูบครับ
ช่องยูทูบอีหยัง
บ่าวสารคามครับ ท่านผู้ชมครับ ช่องบ่าวสารคามก็สิลาไปก่อนครับ บ่หมานคือเขามื้อนี้ เดี๋ยวแก้ตัวใหม่ครับ เอาให้ได้เต็มกะต่าเลย แก้ตัวใหม่เด้อพี่น้อง นี่ก็ 4 โมงแล้ว หิวข้าวครับ ทันได้กินข้าวมาตั้งแต่ 6 โมงเช้าพุ้น บ่ได้เห็นหน้าเห็นหนวดกันอีกแล้ว อยากอายกล้องครับ <laughs> ไปละ ราตรีสวัสดิ์ เอ้า บ่แม่นตัวนี้ <laughs> สวยแล้ว ราตรีสวัสดิ์ว่าซั่น โอ้ ปวงเนาะคน ว่าสิฝากอิหยังล่ะ หากท่านชอบใจให้กดไลค์กดแชร์ครับผม ครับ